มาก็ มากินอะไรเงี้ยดูว่า เราไหวไม่รู้ เนี่ยเนี่ย ตีกันหนึ่ง ถูกว่า มาต้องพันเนี่ย มีมีทุกข์ ไม่ได้ทุกข์ได้เงิน
มาอีกแก้วนึง
นะ ถูกไม่ได้เงิน
กินอะไรก็อร่อยแต่ถ้ากินกับฟอร์ดจะอร่อยกว่า
ตาซื้อมาตั้งหลายงวดงวดนี้พึ่งออก
<coughs> ไปปสดไกลๆจากช่องกูไป
เปลี่ยนวัวก็มอไซค์เอง
ไป เดี๋ยวขออนุญาตคัดนะถ้าดิฉันรู้สึกว่า FC ประเภทไหนที่เป็นประเภทแบบจิ้นแบบประเภทว่าปสดอ่ะ นะขออนุญาตเอาไปอยู่ในหลุมนะไปอยู่ในด้อมหลุม นะขออนุญาตเอามึงลงหลุมไปอยู่ในด้อมหลุม ประเภทแบบแยกแยะไม่ได้อะไรเงี้ยหรือไม่รู้กาลเทศะอะไรก็จะโยงอะไรก็จะต้องนู่นนี่นั่น นะขออนุญาตเอาเอาลงหลุมนะ นะ อืม
ซื้อเนี่ยกินลาไม่ได้นะ
ไอ้เฟิร์สมึงไปนั่งเออ
มันกินลาลำยูไปซื้อมาผสม
อืม
มันมาบางเจ้าเนาะ อันนี้มันหวานก็หนึ่ง เออทำไมไม่ดับวะ เออ อ๋อ มันไม่ดับ
ไม่ต้องไปสนใจเอามันลงหลุมไปแล้วพูดไปหลายรอบแล้ว เล่นโซเชียลอะให้มัน เล่นโซเชียลให้มันฉลาดบ้าง
นี่ดูกินข้าวโพดกับ
วันนั้นไลฟ์กับแม่กิ๊กก็บอกไปรอบแล้วมึงก็ไม่ฟังกัน
ไปจานเดียว
เดี๋ยวมึงมึงคอมเมนต์นะกูจะเอาพวกมึงลงไปอยู่ในหลุม
เอ๊ะเหลืออันเลย
ถ้ามันขึ้นเตือนจากระบบกูต้องเห็นคนเดียวพวกมึงเห็นไม่ได้
ในโต๊ะ
มึงรู้ไหมถ้าเวลา TikTok มันเตือนอ่ะมันจะเตือนเฉพาะเจ้าของช่องมันจะต้องขึ้นช่องข้างบนพวกมึงจะเห็นได้ยังไงมึงไม่ใช่เจ้าของช่อง ถ้ามันมีคอมเมนต์ขึ้นมันคือคอมเมนต์ปัน มันเป็นยูทปัน พูดไปสิบรอบแล้ว เล่นโซเชียลไม่ทันมันถึงโดนหลอกกันอย่างนี้แหละมันโดนโดนมิจฉาชีพหลอกเวลามิจฉาชีพขู่ปุ๊บคอลเซ็นเตอร์ขู่ปุ๊บมันถึงรีบโอนเงินโอนอะไรกันเพราะว่ามันเนี่ย มันไม่ดูให้ดีก่อนไงมันถึงโดนไม่แปลกใจนะคนไทยทำไมมันถึงโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกง่ายเพราะว่ามันเห็นอะไรนิดหน่อยมันก็กลัวแล้วมันยังไม่ทันดูยังไม่ทันอะไรเลย
ที่ว่ามี
เป็น FC แพรรี่มันต้องมันต้องนิดนึงนะคะอันนี้
เอาว่ามาไปทีมในอะไร
เดี๋ยวมันจะเสียยี่ห้อ
ไป
นะ เป็น FC แพรรี่มันต้องมันต้องทันคนนิดนึงอย่าให้แบบอย่าให้คนมาปั่นเราได้นะคะเออมันนิดนึงนะ เสียยี่ห้อหมดนะเป็นบอกเป็น FC แพรรี่เนี่ย นะเราต้องทันคนนะคะไม่ใช่ไปให้พวกอีพวกปั่นมันมาหลอกเราอยู่
ฉันจะฟังดูนั่น
เอามันลงหลุมไปแล้ว ดิฉันเอามันลงหลุมไปแล้วค่ะเมื่อกี้อ่ะอีที่อีที่มันขึ้นเตือนอ่ะ เอามันลงหลุมเรียบร้อย ให้ให้มันไปเตือนพวกที่อยู่ในหลุม ให้มันไปเตือนพวกที่อยู่ในหลุมค่ะ <laughs> จับมันเข้าหลุมไปเรียบร้อย จำไว้เลยนะคะทุกคน จำไว้เลยนะว่า เอ่อ
แตงอีกห้าชิ้น
อะไรนะ
แตงอีกห้า
จำไว้เลยว่า
ไปคิด
ถ้ามีคอมเมนต์ขึ้นเตือนในช่องคนอื่นแล้วเราเห็นน่ะ ไม่ใช่จากระบบค่ะเพราะถ้ามันมาจากระบบ คนที่จะเห็นคือดิฉันคนเดียวเท่านั้น อืม อืม ไม่มีด้อมไม่ต้องมามีด้อมกับดิฉันนะ ใครจะมีด้อมเป็นด้อมใครมึงเข้าไปอยู่ด้วยกันเลย มึงไปประสาทแดกอยู่ด้วยกันแต่อย่าทำด้อมดิฉันนะดิฉันไม่เอานะ แฟนคลับให้ support กันติดตามกันเฉพาะหน้าไลฟ์เท่านั้นไม่มีหลังบ้าน ไม่มีหลังบ้าน ไม่มีสนิทไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องมาด้อมนะมึงอย่ามาด้อมกับกูนะ ไม่มีด้อมเพราะกูเป็นคนไม่ตามใจใคร มึงไปด้อมกันเองมึงค่ะกูไม่ด้อมกับมึงนะกูบอกก่อนนะ กูไม่ด้อมกับพวกมึงนะกูบอกก่อนแต่มึงจะไปด้อมใครไปเลยไปด้อมกันอยู่เลย ไปช่วยกันด้อมเลย ไม่เอา